สวัสดีครับ สวัสดีครับยางวันวันนี้นะครับนะมาพบกับเหรียญชนะจนหันข้างนะครับรุ่นนี้เป็นพิมพ์เดียวกับเหนือดวงของหลวงปู่จือเลยครับรายการนี้เหรียญพิมพ์หันข้างชนะจนนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เป็นที่ร้อนแรงอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะฮะวันนี้ครับนะถ้าพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้น้องจะมาแกะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับยี่สิบห้ารายการครับมารับชมพร้อมๆกันชอบถูกใจกันไหนสามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาลุยแกะกันเลยแล้วกันครับรายการนี้ครับซีลเดิมนะฮะซีลเดิมนะครับนี่ นี่ครับแกะให้ซีลเดิมนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะขออนุญาตตัดภาพไปที่ตอนเรียงเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวนานจนเกินไปครับ นี่ฮะเปิดกล่องมาครับโอ้เขามีกล่องอีกหนึ่งชั้นนะครับ นะฮะเขามีกล่องอีกหนึ่งชั้นไว้มีสัมมนาคุณยกลังแน่เลย รายการนี้เนี่ยเป็นสัมมนาคุณยกลังนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนะครับว่าสัมมนาคุณยกลังนะฮะเป็น รายการอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนะครับ สัมมนาคุณยกลังเป็นชุบเงิน ฝังพลอยแดงเลี่ยมกรอบฝังเพชรนะฮะโอ้โห ทีเด็ดเลยฮะทีเด็ดเลยนะครับ รายการนี้นะฮะเดี๋ยวไว้เปิดตอน ท้ายแล้วกันนะครับไว้เปิดตอนท้ายแล้วกันโอเคนะฮะผมขออนุญาตนะฮะลุยเลยกันนะครับนะผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับพี่นะ มาลุยกันครับพี่ๆนะครับนะมาชมรายการที่หนึ่งกันเลยพี่นี่นี่ดูกล่องนะครับกล่องก็สวยเลยพี่นะฮะกล่องเป็นลิ้นชักนะครับนะแค่กล่องก็สวยงามเลยครับนะนี่ฮะหลวงปู่จือนี่ครับนะรุ่นชนะจนหันข้างครับนะฮะรุ่นหันข้างที่ได้ความนิยมเหมือนเหนือดวงนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ นะฮะกล่องสวยนะฮะรุ่นนี้เป็นกล่องลิ้นชักนะครับรายการที่หนึ่งนะครับนะขออนุญาตเปิดออกมาครับ ภาพ รายการที่หนึ่งนะครับโอ้โห เปิดออกมาครับรุ่นนี้ รายการนี้พี่สวยๆเลยครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยรายการที่สามสิบสี่นะครับรายการพี่ดูพี่ดูรายการนะครับรุ่นนี้เป็นร้อยร้อยแบบเลยนะฮะสวยเลยนะครับรายการที่สามสิบสี่ครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะลงยาแดงครับโอ้โห หน้ากากนวะนี่นะฮะ นี่ครับสวยๆกันเลยครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสี่ครับ นะฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าสี่ครับพี่ นี่ฮะ อัปปาก้าลงยาแดงหน้ากากนวะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับนะผมขอเบาๆครับ นะฮะน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีครับนะฮะน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีพี่นะครับ รุ่นนี้นะครับยกคู่เอาไปเลยครับนะยกคู่เอาไปเลยครับหกร้อยบาทนะครับสำหรับคนที่สำหรับองค์ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับน้องจัดโปรให้นะครับยกคู่หกร้อยบาทนะครับนะ มาลุยกันต่อครับรายการที่สองครับนะฮะ ขออนุญาตแกะเลยนะครับรายการที่สองครับ รายการที่สองนะครับนะน้องขออนุญาตเปิดออกมาครับ รายการที่สองเปิดมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับรายการที่สิบเก้านะครับเปิดมาเป็นเนื้อตะปูสังขวานอนครับนะฮะหลังแบบอุดมวลสารครับโอ้โห นี่ฮะตะปูสังขวานอนนะพี่เลข code number หนึ่งสี่ครับเลข code number หนึ่งสี่นะตะปูสังขวานอนอุดมวลสารด้านหลังนะฮะอุดมวลสารด้านหลังพี่นี่ครับ รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับนะสามร้อยห้าสิบบาทพี่เลือกชมมันได้เลยนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับนะ ถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะรุ่นไหนนะลุยกันที่เต็มที่นะครับ นี่ครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่สามครับ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงไอ้ทองทองเหลืองซาตินนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินลงยาแดงครับ เนี่ยฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยๆเลยครับนะฮะสวยๆครับ รายการนี้ครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่สามครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับองค์ไหนสามร้อยห้าสิบบาทจับคู่เป็นองค์ละคู่ละหกร้อยบาทได้นะครับพี่นี่ครับเหรียญชนะจนพี่นะครับบอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับนี่ฮะ นี่ครับมาเปิดกันต่อครับพี่ชายรายการที่สี่ครับ โหรายการที่สี่เปิดออกมาเป็นรายการที่หกนี่ฮะเปิดออกมาเป็นองค์ที่หกรายการที่หก เป็นเนื้อนวะโอ้โห มาแล้วครับ ไม่ต้องสืบครับรายการนี้นะครับนี่พี่ชาย นี่ครับ รายการที่หกครับนวะหุ้มทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหรายการนี้ นะครับ มีใบการันตีเขียนมาให้ขนาดนี้พี่นะฮะ สุดแน่นอนนะครับผมขออนุญาตตัดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะรายการที่สี่ครับนะเปิดออกมาได้เป็นนวะหุ้มทองคำแท้ครับ นี่ฮะ โอ้โห พี่ นะฮะที่สำคัญนะพี่ที่น่าสนใจนะที่น่าดูนะครับว่าจะเป็นเลข code number อะไรพี่ นี่ครับหุ้มทองคำแท้พี่ เลข code number เจ็ดสองครับโอ้โหนวะหุ้มทองคำแท้ นะฮะอัฐิบริขารพี่นะฮะ นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยครับชนะจนครับนี่ สวยๆคมๆแบบนี้เลยพี่นะครับน้องเปิดให้แบ่งปันเบาๆครับ น้องเปิดให้แบ่งปันเบาๆนะนวะครับนะผมขอที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมปิดให้เลยนะครับใครชอบถูกใจนะพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยครับนวะนะครับ หุ้มทองคำแท้นะครับ ปิดกันไม่ได้เลยพี่นะครับน้องขอแค่นี้นะครับขอแค่ หนึ่งพัน บาทพอครับนะฮะ ต่อมารายการต่อไปครับรายการที่สี่ครับนะรายการที่ห้าพี่นะครับน้องขออนุญาตแกะเลยแล้วกันรายการที่ห้าครับ เปิดออกมาครับ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับชุบ รายการที่ห้าครับแง้มออกมา เปิดออกมาครับชุบโอ้โห รายการนี้ครับรายการที่แปดสิบเจ็ดนะครับเป็นชุบพิงโกครับนี่ รายการชุบพิงโกหมายเลข code number หมายเลขสิบครับหมายเลข code number หมายเลขสิบครับสามร้อยบาทนะฮะจัดส่งให้ฟรีนะฮะสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับนะฮะโอ้โห นี่ฮะรายการที่สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับนี่ฮะรายการที่ห้าครับ มาลุยกันต่อครับนะฮะองค์ที่หกครับขออนุญาตเปิดเลยนะครับ องค์ที่หกเปิดออกมาครับรายการนี้ครับนะฮะเป็นรายการที่หกสิบสี่ครับรายการนี้ครับนะองค์ที่หกนะครับเปิดออกมาเป็นอัปปาก้าลงยาเหลืองครับนี่ฮะ สวยๆครับเลข code number หกห้าครับรุ่นนี้จะสร้างน้อยนะครับแค่แค่เจ็ดสิบเก้าหลังพี่นะครับพี่ดูนะฮะ นะฮะสวยๆพี่นะฮะสวยแน่นอนครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะยกคู่เหลือองค์ละสามร้อยพี่นะครับลองเลือกชมดูได้เลยครับนะฮะลดคู่องค์ละสามร้อยสามร้อยนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับองค์ที่เจ็ดครับ นะฮะองค์ที่เจ็ดเปิดออกมาครับ โอ้โห องค์ที่เจ็ดครับเป็นเนื้อทองทิพย์นี่ฮะ องค์ที่เจ็ดนะฮะเป็นเนื้อทองฝาบาทนี่ครับนี่ รายการนี้ครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับ นี่ฮะ เนื้อทองเหลืองหรือเนื้อทองฝาบาทนี่เองครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะ รายการที่เก้าสิบแปดครับ นี่ฮะสวยๆกันเลยครับ นี่ฮะเลข code number ครับ เลข code number หนึ่งศูนย์พี่ชาย โอ้โหสวยนะพี่นะครับ พี่ถึงเห็นเหรียญจริงนะพี่จะรักเลยนะครับผมบอกเลยนะครับรายการที่แปดเปิดไปพี่ต่อมาเป็นรายการที่ เจ็ดเปิดไปต่อมาเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการสัตตะครับนี่ สัตตะลงยาแดงพี่นะครับ เลข code number หกแปดครับ สัตตะลงยาแดงเลข code number หกแปดพี่นี่ฮะ ลองเลือกชมดูครับนะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะยกคู่เหลือองค์ละองค์ละสามร้อยพี่นะครับ ต่อมารายการถัดไปครับนะพี่ชายนะครับรายการที่เก้าเลยครับนี่ฮะ รายการที่เก้านะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่เก้านะครับเปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้ออัลปาก้าหลังอุดมวลสารครับ รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าหลังอุดมวลสารครับนี่ฮะ โอ้โห เพียวๆก็สวยนะพี่นะฮะรุ่นนี้นะฮะ รุ่นนี้ผมบอกเลยเพียวๆก็สวยพี่นี่ฮะ นี่ฮะ อัลปาก้าหลังแบบอุดมวลสารครับนี่ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้รับไปครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะครับพี่เลือกที่ชอบเลือกที่ถูกใจได้เลยนะครับน้องก็มาเปิดแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะ เลือกได้เลยนะครับนะฮะแต่ถ้าใครอยากลุ้นก็ลุ้นได้นะพี่นะฮะลุ้นละสามร้อยเอ้ยลุ้นละสี่ร้อยบาท นะครับมีโอกาสได้เนื้อบนเนื้อล่างนะครับลุ้นละลุ้นละสี่ร้อยบาทลุ้นเดียวนะครับถ้าสามลุ้นหนึ่งพันบาทนะเหมือนเดิมพี่ชายนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับนะรายการต่อไปครับเป็นรายการนี้ฮะ รายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดออกมาครับเป็นเนื้อลมดำหรือเปล่าพี่เป็นเนื้อลมดำเลขคนเบอร์เจ็ดหนึ่งรวมกันได้แปดครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะพี่ลองเลือกชมดูนะฮะชอบรายการไหนนะครับเลือกปิดกันเข้ามาได้นะครับ ต่อมาเป็นรายการถัดไปครับรายการถัดไปครับเปิดออกมาครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อนวะพี่ใช่ไหม รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้อนวะแน่นอนใช่ไหมพี่แป๊บนึงนะ รายการที่เก้าเป็นนวะลงยาแดงจริงๆครับพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดให้พี่น้องรับชมสักหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อให้พี่น้องรับชมกันครับนี่ โอ้โห นะฮะถ้าแกะซีนมาแล้วพี่นะรายละเอียดนะฮะพี่นะฮะจะดูได้คมได้สวยมากนี่ครับ โอ้โหพี่ดูนะ นี่ครับที่เขาเรียกว่าเหรียญดุจมีชีวิตนะฮะ คือสวยมากพี่ชายนะครับคือเหรียญสวยมากนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่หกพี่จ๋ารายการนี้เลขโค้ดเบอร์สี่หกพี่จ๋านะฮะ รายการนี้ครับนะลงยาแดงแบบนี้นะครับน้องขอที่ห้าร้อยบาทพอ นวะน้องขอห้าร้อยบาทพอนะครับนะอย่าต่อน้องเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยแล้วนะครับรายการนี้แล้วผมเปิดแบ่งปันให้น้องถูกด้วยนะครับเอาไปพี่นะครับน้องขอแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับเหรียญนวะนะพี่จ๋านะครับต่อมารายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่สิบสองครับ รายการที่สองนะครับต้องขออนุญาตนะฮะเปิดเลยแล้วกันนะครับ รายการที่สิบสองครับเปิดออกมาพี่ โอ้โหรายการนี้ครับ รายการนี้ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อสตะลงยาม่วงครับ นี่ฮะ โอ้โหพี่ เลขโค้ดเบอร์สามสี่นะพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์สามสี่นะครับนี่นะฮะรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะสามร้อยบาททุนน้องมาแพงแล้วพี่นะทุนน้องมาที่สามอ่าสองหกอ่าทุนน้องมาสองหกนะครับน้องขอเปิดสามห้าแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครเอาคู่ผมลดให้ได้เพราะถั่วนะถั่วให้น้องนะครับนี่เปิดแบ่งปันพี่นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะถ้ายกคู่หกร้อยบาทอีกพี่ชายนะครับนะฮะต่อมารายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ฮะ มาเป็นเนื้ออะไรเอ่ยรายการที่ห้าสิบแปดนะครับมาเป็นเนื้อ ชุบน้ำทองคำโอ้โห ชุบน้ำทองคำนะฮะลงยันน้ำเงินพี่นี่นะเขียนไว้นะนี่พี่ชุบน้ำทองคำนะครับนี่ครับนี่ฮะ รายการนี้ชุบน้ำทองคำพี่นะครับ รายการนี้ครับจะขอดูเลข code number นิดหนึ่งพี่ใหญ่เลข code number สี่สามครับนะเลข code number สี่สามพี่ชุบน้ำทองคำนะครับขอสี่ร้อยบาทพอพี่ชายขอสี่ร้อยบาทพอนะครับจับคู่ได้นะสี่ร้อยบาทจับคู่ได้นะจับคู่ผมคิดแค่เจ็ดร้อยเองนะครับจับคู่ได้จับคู่ผมคิดแค่เจ็ดร้อยลดให้อีกร้อยหนึ่งนะครับเรามาลุ้นกันต่อพี่นะฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับขออนุญาตเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาเป็นนวะนะฮะพี่นวะมายาจ้านะครับเดี๋ยวผมอนุญาตตัดนวะให้พี่น้องรับชมอีกรอบหนึ่งนะฮะนะแบบไม่ลงยาบ้างนวะไม่ลงยาหลังอุดมวลสารนะครับหน้าตาคมๆแบบนี้พี่อยากให้พี่น้องได้เก็บกันนะฮะหน้าตาคมๆนี่ดูสันฐานจมูกโอ้โหแววตาของปู่นะฮะสวยมากพี่ด้านหลังอุดมวลสารครับตอกเลข code number สามหนึ่งนะฮะตอกนอชัดเจนครับนี่ฮะหลังอุดมวลสารพี่เนื้อนวะโลหะครับแบ่งปันพี่น้องในราคาเดียวกันครับห้าร้อยบาทครับนะฮะรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับเปิดออกมาพี่นี่ครับรายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับ รายการที่สิบห้าเนี่ยขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เปิดออกมา รายการที่หนึ่งพี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไมออกไวจังพี่แป๊บนึงนะ รายการที่หนึ่งครับ องค์ที่สิบห้านะครับ รายการที่หนึ่งนะพี่ใช่เหรอ โอ้โห พี่ รายการที่หนึ่งคือหน้าทองคำครับ หน้าทองคำมาแล้วจ้ะ หน้าทองคำมาแล้วนะพี่ หน้าทองคำออกแล้วนะครับ โอ้โหพี่ โอ้โหพี่เพชรมีเหลี่ยมนะพี่สังเกตที่เพชรได้ถ้าเพชรดีมีคุณภาพนะฮะ พอพอประมาณที่มีขึ้นนะครับนะเหลี่ยมเหลี่ยมพี่ตะวิเห็นวิบวับเลยนะครับโอ้โห ขอส่องหน้าหลวงปู่ชัดๆให้พี่น้องได้รับชมกันแบบชื่นใจหน่อย นะครับโอ้โหพี่ดูหน้าทองคำ นี่ฮะ นี่ฮะพี่ดูหน้าทองคำนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะพี่ รายการนี้สวยจริงๆครับรายการที่หนึ่งพี่นี่ เนื้อเงินหน้ากากทองคำฝังเพชรเต็มพื้นโอ้โหออกแต่วันเลยพี่ นะครับ อี พี นี้ออกแต่วันเลยครับ มาดูเลขโค้ดครับ เลขโค้ดเบอร์หกสี่ครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์หกสี่พี่จ๋านี่ครับ รายการนี้ครับนะรายการที่สิบห้านี่ครับ น้องขออนุญาตเปิดที่ หน้ากากทองคำนะฮะฝังเพชรเต็มพื้นอย่างนี้ฝังพลอยอะไรฝังเพชรอ่าฝังเพชรเต็มพื้น น้องขอเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่ สองพัน หกร้อย บาทปิดให้ครับ ขอคนที่ชอบนะครับที่ถูกใจจริงๆนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกนะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่ผมเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการที่ห้าสิบเก้านะครับเป็น ชุบน้ำทองชุบทองคำนะครับลงยาเขียวเหนียวซับนะฮะ ลงยาจีวรครับ มาดูเลข code number กันรอบครับ เลข code number ครับ หนึ่งหนึ่งครับโอ้โห เลข code number ตัวเดียวเอ้ยเลขเบิ้ลด้วยหนึ่งหนึ่งครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่สี่ร้อยบาทยกคู่เจ็ดร้อยพี่นะครับบอกเลยท่วมๆนะครับต่อมารายการถัดไปครับรายการที่สิบ เจ็ดครับนะฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ นะอ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ขออนุญาตตัดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับมาเปิดพร้อมๆกันพี่ชาย รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ครับสวยเยอะพี่ชาย รายการนี้สวยเยอะครับนะรายการที่สิบเจ็ดครับ เนี่ยพี่นี่ฮะ โอ้โหนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับพี่ โอ้โห ตางปู่ เนี่ย สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งอีกแล้วครับ รายการที่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งอีกแล้วครับนะขอแบ่งปันพี่น้องนะครับ ที่ หกร้อยบาทนะครับนะหกร้อยบาทนะครับรายการนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับขอที่หกร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดขออนุญาตเปิดเลยนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับเปิดออกมาโอ้โห รายการนี้ครับเป็น นะอะไรเอ่ยนะฮะ รายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ขออนุญาตตัดนะเพ้นหรือเปล่าไม่เพ้นก็หน้าทองไม่หน้าทองก็ตะกั่วเลยครับนะฮะขออนุญาตเปิดนะครับเดี๋ยวดูรายการที่หลัง นะครับพับออกมางี้ครับ เปิดออกมาจะๆโอ้ยเพ้นนะ เพ้นนะพี่ พึบเฮ้ย โอ้โห เพ้นเต็มเหรียญครับรายการนี้ นะฮะรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทพอครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าครับนะรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าขออนุญาตเปิดออกมาครับ นะฮะออกมาเป็นรายการอะไรเอ่ย ปุ๊บโอ้โหทองแดงมันปูลงยาส้มหน้าคมๆแบบนี้หาที่ไหนแล้วพี่นะครับรายการที่ได้ค้นเบอร์สองศูนย์ครับสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีถึงบ้านครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบครับ เปิดให้ยี่สิบห้าองค์นะพี่ชายนะครับเปิดให้ยี่สิบห้าองค์ก่อนเลย นะครับเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆนะครับนะหลาย อี พี นะครับเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆพี่นะฮะพอดีนะครับ อินเทอร์เน็ตที่แถวบ้านผมนะครับมันช้านิดนึงครับวันนี้นะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบ อ่าเป็นไงนะสิบแปด สิบเก้า อ่ายี่สิบนะครับเปิดออกมาเป็นลงยาไล่สีครับรายการนี้เป็นลงยาไล่สีเนื้อทองเหลืองครับนี่ฮะ สวยๆเลยพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับ หนึ่งพัน มีทอนนะฮะอ่า หนึ่งพัน มีทอนนะครับมาดูกันต่อไปกันต่อครับถ้าสี่องค์ก็พันสองพี่พิเศษให้นะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับเปิดออกมาครับ โอ้โห ขอที่ชู่มาครับพี่นะครับ รายการนี้ครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะขอที่ชู่มาแก้ครับ นะฮะขออนุญาต เปิดครับ ชุบตัดเลยชับชับชับนะฮะ รายการนี้ครับเปิดออกมาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเปิดออกมาพี่จ๋า เลขค้นเบอร์สองหนึ่งครับเปิดออกมาพี่โอ้โห นะฮะรายการนี้เป็นลงยาไล่สีนะฮะหน้ากากเพ้นครับองค์นี้นะครับขอที่หกร้อยบาทนี่ครับรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเลขค้นเบอร์สองหนึ่งครับนี่ฮะลองเลือกดูพี่นะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โห รายการที่ยี่สิบสองครับน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะ น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนบนสารลงยาไล่สีนะครับเลขค้นเบอร์ห้าสี่ครับ เลขค้นเบอร์ห้าสี่ครับรายการนี้ครับนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับเอ้ยรายการยี่สิบสามครับ รายการที่ยี่สิบสามขออนุญาตเปิดนะครับ แป๊บแป๊บโอ้โหรายการนี้ครับเปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากสองกษัตริย์ครับ เนื้อทองแดงลมดำหน้ากากสองกษัตริย์ครับนะฮะรายการที่ยี่สิบยี่สิบสามนะฮะนี่ครับ เลข code number ครับ หกศูนย์ครับรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับมาดูกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายรายการนี้ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการนี้การยี่สิบสี่ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการยี่สิบสี่เปิดออกมาครับ โอ้โหรายการนี้นะฮะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ครับ เนื้อสัตตะหน้ากากเงินแท้ครับโอ้โหขอดูเลขค้นหน่อยพี่เลขค้นเบอร์สามแปดนะครับเลขค้นเบอร์สามแปดหน้ากากเงินแท้ผมขอสี่ร้อยแล้วกันพี่นะหน้ากากเงินแท้ขอสี่ร้อยกันแค่หน้ากากก็แพงแล้วพี่ชายนะฮะผมเคยทำพระอยู่ในผมบอกนะรู้ต้นทุนอยู่พี่นะรายการไหนไม่เปิดนะฮะไม่เปิดแพงนะก็ไม่อยากเปิดพี่นะผมบอกเลยนะครับอย่างหน้ากากทองคำนี่แค่หน้ากากไปขายก็ได้เกือบสองสามพันแล้วพี่นะครับมาดูพี่องค์สุดท้ายครับการยี่สิบห้านะครับขออนุญาตเปิดนะรายการยี่สิบห้าขออนุญาตเปิดมาครับเป็นรายการนี้ครับ พึบ โอ้โหรายการที่เจ็ด รายการที่ยี่สิบห้านะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับเปิดออกมาเป็นรายการนี้ครับแบ็คโรเดียมลายทองลงยาฟ้าครับโอ้โหถ้าพี่ลงยาแดงนะผมบอกเลยโคตรสวยนี่ครับรายการฟ้าใครเกิดวันสีฟ้าใครชอบสีฟ้าจัดกันเข้ามาได้พี่เลข code number อะไรสี่สองครับรายการที่ code number สี่สองเนื้อแบ็คโรเดียมลงยาฟ้าครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันที่นะครับแบ็คโรเดียมลายทองด้วย ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะ อี พี นี้ขอแบ่งปันเบาๆนะครับใครไวใครได้นะพี่นะฮะใครไวได้นะครับนะขอโทษดีฮะที่ลงน้อยนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อพี่ใน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวลงสักทียี่สิบห้า ยี่สิบห้าดีกว่าเพื่อไม่ให้ คลิปมันนานด้วยพี่แล้วแล้วเราดูนานด้วยนะครับนะดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะพี่ชอบไหนที่โทรมาเลยได้เลยนะครับนะโอเคพี่ตอนนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณมากครับ